เหรียญหลวงพ่อรวยปาสาธิโกรุ่นบูชาครูนะครับ ออกเมื่อปี หกสี่ ปีนี้นี่เองนะครับ ออกสดๆร้อนๆเลยครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไอวาลิน
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมไอวารินนะครับ วันนี้ ผมนำเหรียญ ของหลวงพ่อรวยปาสาธิโกนะครับ รุ่นบูชาครูนะครับมาให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ เหรียญบูชาครูนะครับ กล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็น เนื้อเงินนะครับ เป็นเนื้อเงินลงยาฟ้านะครับ หน้ากากทองคำนะครับ เป็นเนื้อเงินลงยาฟ้าหน้ากากทองคำ เป็นหนึ่งในชุดกรรมการนะครับ ชุดกรรมการจัดสร้างทั้งหมด สามพัน ชุดนะครับ ออกวัดชุดละ หมื่นห้าพัน นะครับ ประกอบไปด้วย เลทบูชาครูเนื้อเงินนะครับ ขนาด สี่ บาท แล้วก็ สอง บาท แล้วก็เหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญ บูชาครูนะครับ เนื้อเงินหน้ากากทองคำนะครับ แล้วก็เป็นเนื้อเงินธรรมดาหนึ่งเหรียญนะครับ แล้วก็ เป็นเนื้อทองแดงนะครับ ประมาณห้าเหรียญนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ถ้าผิดพลาด ก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็เรามาดูรายละเอียดเหรียญกันเลยนะครับ นี่ครับ ในส่วนของเหรียญบูชาครูนะครับ ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับ ผมเคยนำเหรียญนะครับ เนื้อ เงินนะครับ หน้ากากทองคำแบบธรรมดามาให้ชมแล้ว แต่องค์นี้จะเป็น เนื้อเงินนะครับ ที่เป็นชุดกรรมการครับ เนื้อเงินหน้ากากทองคำที่เป็นชุดกรรมการนะครับ จะลงยานะครับ เดี๋ยวผมตีกล้องให้ชมนะครับ องค์นี้ เลี่ยมกันน้ำมานะครับ จะส่องยากนิดนึงขออภัยนะครับ นี่ครับ ด้านล่างก็เขียนหลวงพ่อรวยปราสาทิโกนะครับ เป็นเหรียญพิมพ์ ที่เราพิมพ์มาจากเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ ก็จะเป็นหลวงพ่อรวยนั่งขัดสมาธิเต็มตัวนะครับ นี่ครับ ลงยาน้ำเงิน หรือลงยาฟ้านะครับ น่าจะเป็นลงยาฟ้ามากกว่านะครับ เหรียญ ลักษณะคล้ายลงยาฟ้ามากกว่า ด้านบนก็จะเป็นลงยาเขียวนะครับ สีเขียว ข้างๆกระหนกนะครับ ก็จะเป็นลงยาแดงนะครับ มีไก่คู่สองตัวด้านหน้านะครับ เป็นเหรียญที่สวยมากนะครับ เป็นเหรียญที่สวยมากจริงๆครับเหรียญนี้ ด้านหลังพลิกมานะครับก็จะเป็นยันนะครับ แล้วก็ต่อโค้ดนะครับ ข้างบนจะต่อโค้ดกกนะครับ แตกจากแตกต่างจากเหรียญ เนื้อเงินหน้ากากทองคำธรรมดานะครับ เนื้อเงินหน้ากากทองคำธรรมดาไม่ไม่มีต่อกกนะครับผม เนี่ยต่อกกแล้วต่อคำว่ารวยนะครับ ชื่อหลวงพ่อนั่นเองครับ นี่ครับด้านหลัง ก็จะเขียนหลวงพ่อรวยปาสาธิโกนะครับ รุ่นบูชาครูนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ออกวัดพระธาตุเชิงเขานะครับ เป็นเหรียญที่ออกสดๆร้อนๆนะครับ นี่ฮะ เลขเหรียญนี้ก็จะเป็นมีเลขโค้ดนะครับ เหรียญที่แล้วที่ผมนำมาให้ชมนะครับ จะเป็นเลขโค้ดอยู่ด้านหน้านะครับ เลขโค้ดจะอยู่ฝั่งทางด้านหน้าอยู่ตรงใต้ฐานนะครับ แต่เหรียญนี้นะครับ จะพิเศษหน่อยนะครับ เลขโค้ดจะอยู่ด้านหลังนะครับ องค์นี้เลข หนึ่งสองห้าหนึ่งนะครับ หนึ่งสองห้าหนึ่ง ผลรวมได้เก้านะครับ ก็ถือว่าเป็นเลขมงคลนะครับผม ราคาที่เช่าหาบูชากันตอนนี้นะครับ ก็ ผมแบ่งก็ณเวลาปัจจุบันนะครับ ก็ประมาณ เจ็ดพัน แปดพัน นะครับผม อนาคตก็อาจจะขึ้นไปนะครับ เรทราคาไม่แน่นอนนะครับ ณ วันนี้ก็อยู่ประมาณ เจ็ดพัน แปดพัน นะครับ ท่านใดที่สนใจก็ ทักมาสอบถามได้นะครับผม ราคาอาจจะไม่นิ่งนะครับผม แล้วแต่ ราคาตลาดณตอนนั้นนะครับ นี่ฮะ ผมมีแบ่งเรื่อยๆนะครับ จะให้ หรือ ถ้าผมไม่มีแบ่งก็เดี๋ยวผมจัดหามาให้นะครับ ก็ราคาก็ค่อยตกลงกันนะครับ หรือสำหรับท่านใดนะครับที่อยากแบ่งปันพระเครื่องนะครับ ที่อยากส่งพระมาขายให้ผมก็ ส่งมาได้ที่ ไลน์ แอดนะครับ หรืออยากจะเช่าพระก็ แอดไลน์มาที่ ไลน์ แอดที่ผมจะทิ้งไว้ให้เลยนะครับ หรือจะ ทักมาขอช่องทางติดต่อนะครับ เบอร์โทรหรือยังไงก็ได้หมดนะครับ ก็ ถ้าท่านสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ เนี่ยครับ เหรียญเลี่ยมกันน้ำนะครับ ที่จริงเป็นเลี่ยมทองคำแท้นะครับ แต่ก็ ถอดทองคำแท้ออกไปนะครับ ทองคำมันเก่าแล้ว ก็เลยเอาเลี่ยม เหลือเลี่ยมกันกันน้ำไว้นะครับ เพื่อเลี่ยมเลี่ยมเก็บผิวนะ เก็บผิวไว้จะได้สวยๆนะครับ หลังจะได้ขาวๆ อะไรประมาณนี้นะครับผม เนี่ยครับ สภาพใหม่มากครับ เหมือนเหรียญไม่ผ่านการใช้งานนะครับ เนี่ยฮะ หน้ากากทองคำนะครับ เป็นหน้ากากทองคำแท้นะครับ ลักษณะเหรียญก็จะประมาณนี้นะฮะ สำหรับผู้ที่เข้ามารับชมใหม่นะครับ ก็ขอฝากกดติดตามไว้หน่อยนะครับผม จะมีคลิปมาอัปเดตแบ่งปันความรู้ เรื่อยๆนะครับผม ก็ขอฝากกดติดตามนะครับ หรือสำหรับท่านใดที่ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม จะเด้งเด้งเข้า โทรศัพท์ของท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ก็ ทักมาได้ครับ มีอะไรสอบถามได้ตลอดนะครับ ยินดีให้บริการครับผม สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นคลิป อะไรก็ขอฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ